ง คนสุดท้ายพอเลย สุดท้ายพอ
อ่าพี่เคนกับพี่โอน้องมาหาค่ะ
โอเค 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 thank you thank you
โอเค you thank you นะ you
โอเค
โอเค
โอเคโอเคโอเค
พอแล้วนะ you
โอเค thank you ฟิลิปปินส์ thank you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  โอเค bye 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 bye
ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ thank you ค่ะ
bye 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 thank you so much อ่ะพอลูกเอาอะไรลูก
สวยเอาอะไรจ๊ะ พะแนงอันนี้อาหารเกาหลี หรือสลัดไอ้ยะเอาอะไร เอาหมด บริจาคเลยจ้ะนี่ใส่นี่เลย
โอเคโอเคโอ้น่ารักมากมา เดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกมานี่มา ลูกจ๋าจะถ่ายรูปให้ไหมลูก
พะแนงด้วยไหมพะแนงไหม
ถ่ายรูปให้ไหมลูก
พะแนงไหม อร่อยนะ ไม่กินจะเสียใจนะ เอา